อันไหน อันนั้นน้ำทะเลใช่ไหม วิวสูงเนาะ นู่นตรงนู้นน้ำทะเลเลย
ใช่เลย
วิวพัทยานะคะ ตอนเย็นๆนะคะ มากับเด็กชายอังเปาค่ะ มากับลูกชายนะคะ ป๊าป๊าทำงานไม่ได้มาด้วยนะคะ อเล็กซี่ทำงาน คือว่าแต่งรถไง แต่งรถให้ลูกค้า ลูกค้าจองมาเดือนหนึ่ง แต่งให้ลูกค้า สองคัน นู่นค่ะ นี่ต้องถ่ายแบบนี้ลูก วิวสวย นี่ค่ะ พัทยาไม่เหงานะคะ ไม่เหงา มีอะไรให้ทำเยอะแยะ มีกิจกรรมเยอะ มีงานให้ทำเยอะ ขอให้เราขยัน อยู่พัทยาต้องขยันอย่างเดียว อันนี้ที่เป็นบ้านนะคะ เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านคนมีตังเขาอยู่ ไม่ใช่อะ อะไรนะคะ เป็น เป็นบ้าน เป็นหมู่บ้าน อันนี้นะคะ โรงเรียน โรงเรียนกับวัดก็อยู่ติดกันเลยค่ะ ไปโน่นก็เป็นตลาด โน่นทะเลอยู่ฝั่งโน้น ทะเลอยู่โน่นค่ะ ปะลูกปะกลับบ้านปะ บายบายครับ
บ๊ายบาย
พรุ่งนี้มาออกกำลังกายใหม่
ใช่
โอเค
เดี๋ยวจะอ้วนงั้นป๊าป๊าพูดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะอ้วน ตอนนี้หนูไม่อ้วนเหรอลูก
ตอนนี้ไม่ค่อยอ้วน
เหรอ ออกกำลังกายวันเดียวเดินกระเพกอย่างนั้นเลยเหรอ ไม่อ้วนเลยเหรอ
ปวดขา
เหรอ
ก็เมื่อวานนะแม่ให้ปั่นจักรยานห้าห้าร้อยรอบ
ทำไมมัน
วันนี้ก็เอาอีกห้าร้อยรอบ มันจะเดินกระเพก
อืม
ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องปกติ มันก็เป็นเรื่องปกติที่เดินห้ารอบ
โอเค นึกว่า
เดินอ้อมตรงนี้ก็เคยอ้อมห้ารอบ
ป่ะ อังเปา
เดินกระเพก
ระวังนะคะ ระวังนะคะ ไม่มีไฟนะคะ ลงไปแล้วนะคะ
มืดเลย
ไม่มืดเท่าไหร่หรอก